お前はもうどうすることもできない。それ以上近づくな。
สวัสดีครับ คลิปนี้มาอยู่กับเกม Honkai Star Rail กับผมนะครับซากุระเช่นเคยนะครับผมนะครับ ไว้จะพูดถึงเกี่ยวกับไกด์ตัวละคร Dan Heng จ้าวทะนงคงปฐพีนะครับผมครับคร่าวๆกันนะครับ
見つけてみせる。
แต่ก่อนอื่นเลยก่อนที่จะเข้าเนื้อหานะครับผม สำหรับกาชารอบนี้เป็นไงบ้างผมรอบนี้ดวงดีกันหรือเปล่า สำหรับใครดวงดีหรือว่าดวงเป็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปกันได้เลยนะครับผมนะครับว่าได้กันกี่ตัว นะก็พิมพ์กันบอกมาบอกกันได้นะครับผมนะครับ สำหรับตอนนี้ก็ เข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่านะครับผม
そう、一人になったんだ。
โอเค เราจะพูดเกี่ยวกับเรื่องพรสวรรค์กันเลยดีกว่านะ อย่างแรกนะผมจะพูดเกี่ยวกับเรื่องพรสวรรค์กันก่อนนะครับ ตัวละครฝ่ายเราที่ได้รับ buff ในส่วนของสหายเนอะจะทำให้ Dan Heng เนอะ อัญเชิญในส่วนของจิตวิญญาณมังกรขึ้นมา โดยไอจิตวิญญาณมังกรเนี่ยจะทำการลบ debuff หนึ่งอย่างนะ โดยโล่จะสามารถบล็อก damage ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ บวกกับอีก สองร้อย ของ เอ ที เค ของ Dan Heng โดยโล่ตัวนี้เนี่ยมันสามารถอยู่ได้นานสูงสุดอยู่ที่สาม turn นะครับ แล้วก็ โล่ตัวนี้เนี่ยจะสามารถทับซ้อนได้ไม่เกิน สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ skill ต่อสู้ของ Dan Heng เนอะปริมาณโล่ Dan Heng นะ ต่อไปเป็นส่วนของ skill ต่อสู้นะ สำหรับ skill ต่อสู้ผมทำให้ตัวละครฝ่ายเราที่กำหนดหนุ่มกลายเป็นสหายหนุ่มก็คือมันสามารถ buff หนึ่งตัวให้กลายสหายนะผม โดย จะทำการ มอบไปส่วนของโล่ซึ่งโล่ตัวนี้สามารถบล็อก damage ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับบวกกับอีก สี่ร้อย ของ เอ ที เค ของ Dan Heng นะครับ ให้ทั้งทีมนะ แล้ว skill ultimate ครับสร้าง damage ทางกายภาพ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ เอ ที เค Dan Heng แก่ศัตรูทั้งหมด และมอบโล่ให้กับฝ่ายเราทั้งหมดนะครับอีกทั้งเสริมพลังจิตวิญญาณมังกร แม้ท่านจะสร้าง damage ทางกายภาพ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอ ที เค ของ Dan Heng และสอดคล้องกับสหายอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอ ที เค โดยการเสริมพลัง action จะใช้ได้ สอง ครั้งนะครับ ต่อไปส่วนของเทคนิคนะผมครับ เทคนิคผมทำให้ศัตรูในพื้นที่ติดงงงันนะครับผม และทำให้ตัวละครที่ใช้ในปัจจุบันได้รับสหายเมื่อเริ่มต่อสู้ครั้งต่อไปจะปล่อย skill ต่อสู้ใส่ตัวละครที่มีสหายโดยอัตโนมัตินะครับ โอเคต่อไปเป็นส่วนของ test นะผมนะครับ ในส่วนของ test ผมในส่วนของ test ย่อยจะประกอบไปด้วยพลังโจมตี ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ความเร็วอยู่ที่ ห้า หน่วย แล้วก็พลังป้องกันอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์นะผมนะครับ สำหรับ test ย่อยนะ สำหรับ test ไม่ที่หนึ่งนะผมเมื่อจิตวิญญาณ action จะมอบโล่บล็อก damage ให้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ บวกกับอีก หนึ่งร้อย ของ เอ ที เค Dan Heng แก่ตัวละครที่มีค่าโล่ต่ำสุด แล้วก็ หากจิตวิญญาณมังกรถูกเสริม action จะสร้าง damage กายภาพสอดคล้องกับสหายอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของ เอ ที เค สหายอีกหนึ่งครั้ง แก่ตัวหนึ่งตัวที่มี เอช พี ปัจจุบันสูงสุด ไอ้สองหลมเมื่อใช้ skill ต่อสู้จะให้จะทำให้ เอ ที เค เป้าหมายที่เป็นที่เป็นสหายเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เอ ที เค Dan Heng นะครับ เทปไม่สามผม เมื่อเริ่มเมื่อเริ่มต่อสู้ Dan Heng จะเร่ง action สี่สิบเซนและสหายเมื่อปล่อยการต่อสู้จะฟื้นพลังงาน หก หน่วยกับเร่ง action จิตวิญญาณมังกรอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับโอเคจะมาพูดถึงในส่วนของ light cone ประจำตัวดีกว่านะผมสำหรับ light cone ประจำตัวนะผมนะครับในส่วนของ light cone ประจำตัวนะผมจะทำให้ผู้สวมใส่ บี ดี เค เพิ่มขึ้น หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อผู้สวมใส่ปล่อย ultimate จะฟื้นฟู เอช พี สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอ ที เค ของผู้สวมใส่ และฟื้นฟูอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอ ที เค ให้กับตัวละครที่มี เอช พี ต่ำสุด อีกทั้งฝ่ายเราจะได้รับในส่วนของรักษาการ สาม turn ซึ่งไอ้รักษาการสาม turn สาม turn เนี่ยมันจะได้ส่วนของ สร้าง damage เพิ่มขึ้น ยี่สิบเซนแล้วก็ หากเป้าหมายมีส่วนของสิ่งอัญเชิญจะสร้าง damage เพิ่มขึ้นอีก สิบสองเซนนะครับสำหรับในส่วนของ light cone แต่ถ้าถามว่ามี light cone อันไหนบ้างที่สามารถใช้ได้บ้างนะผมนะครับก็จะมีส่วนของ light cone ของในส่วนของ บี พี นะผมนะครับ แล้วก็ไปในส่วนของ light cone ถ้าเป็นกรณีที่เอามาเล่นกับทีม DoT นะผมนะครับก็สามารถใช้เป็นส่วนของเอ่อ light cone ของกีผาดได้นะผมครับซึ่งก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับสำหรับส่วน light cone นะ ส่วนถ้าใครไม่ ไม่มีส่วนของ light cone ในส่วนของประจำตัว แล้วก็ light cone ในส่วนของ บี พี ออกนะครับก็สามารถใช้เป็น บี พี อันไหนก็ได้ที่มี เอ ที เค สุดๆนะผมนะครับ ก็คือเน้น แอล ซี ที่ มันมี stack เอ ที เค สูงๆไว้ก่อนนะครับ ใช้แทนกันไปก่อนได้ครับในส่วนของอันนี้ ต่อไปส่วนของ relic นะผมชิ้นแรกนะผมจะออกแนะนำเป็นชิ้นนี้เลยนะผมนะครับเป็นชิ้นนี้เลยนะผมนะครับแล้วก็ สาบเสื้อนะผมผมแนะนำเป็นส่วนของ เอ ที เค แล้วก็รองเท้าผมแนะนำเป็นความเร็วนะผมนะครับ แล้วก็ สำหรับจักรวาลระดับลูกแก้วผมผมแนะนำเป็นในส่วนของ เอ ที เค แล้วก็เชือกใช้เป็นพลังงานนะผมนะครับแต่ถ้าเป็นกรณีที่เล่นกับไพนอนนะผมก็ผมแนะนำเป็น เอ ที เค มากกว่าแล้วก็ส่วนของอาชานะผมนะครับอาชานะครับก็ สามารถให้ เอ ที เค ได้ เพราะเนื่องจากว่าตัวของอาชานะครับผมมันมันใช้ skill ค่อนข้างจะบ่อย โดยโดยผมจะขออ้างอิงจากตัวของเทปนี้นะ ของ Dan Heng นะ แต่ถ้าพูดโดยส่วนตัวแล้วผมรู้สึกว่าจะ ผมจะแนะนำในส่วนของ พลังงานมากกว่าครับ เพราะว่าจะทำให้ตัวของ Dan Heng โหนมใช้ ulti ได้เร็วขึ้นด้วยโหนมนะครับ สร้าง stat ที่ควรปั้นโหนมนะ ผมจะแนะนำในส่วนของพลังโจมตีผมแนะนำให้ทำสักสามพันบวกสามพันบวก แล้วก็ speed ผมผมแนะนำให้ ร้อยสามสิบหกขึ้นไปโหนมนะครับ หรือไม่ก็ทำ speed ให้มันนำกว่าตัวของ ดี พี เอส ทีมเรานะครับผม เพราะว่าจะสามารถที่ใช้ใช้ตัวของ Dan Heng เจ็ดแต้มได้นะครับ ส่วน ในส่วนของทีมโนมนะครับ สำหรับทีมที่ไปได้โนมผมบอกเลยครับว่ามันมีหลายทีมมากๆเลยที่ สามารถเล่นกับทีม Dan Heng ได้โนมนะครับ แต่ผมจะขออนุญาตยกตัวตัวตัวอย่าง ทีมคร่าวๆแล้วกันโนมสักประมาณสักสี่ทีมแล้วก็ทีมทางเลือกสัก สามเอ่อสักสองทีมแล้วกันโนมนะครับ จากทีมแรกผมที่ที่สามารถเล่นได้คือจะเป็นส่วนของทีมอาชาเป็นส่วนที่ใช้ส่วนของอาชาซันเดย์ซีด้าแล้วก็ Dan Heng โนมนะครับ ส่วนทีมที่สองที่สามารถใช้ได้ได้เหมือนกันก็คือจะเป็นส่วนของไพนอนซันเดย์เอ่อเซด้าแล้วก็ส่วนของ Dan Heng นะครับ ส่วนทีมดอทก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะผมจะใช้เป็นส่วนของเอ่อไฮซิเลน คาฟก้าแบ็กซวอนแล้วก็ Dan Heng นะผมครับแต่ว่าถ้าวงเล็บนะผมถ้าเกิดสมมติว่าเรา ไม่มีประจำตัวก็คือสามารถใช้ประจำตัวของกีผาใส่ได้นะครับในทีมดอทนะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือสามารถเล่นได้เหมือนกันก็คือจะเป็นส่วนของทีมเดอะเฮอร์ต้าทิปปี้อาร์อาร์ชาแล้วก็ในส่วนของ Dan Heng นะครับ สำหรับทีมทางเลือกนะผมผมแนะนำอยู่สองทีมนะผมก็คือจะเป็นทีมของอ่าอันนี้เป็นแค่กรณีแบบทีมเก่านะครับก็ในส่วนของอ่าไฟเชียลไซเฟอร์ โรบินแล้วก็ Dan Heng นะผมนะครับ ส่วนอีกทีมหนึ่งผมต้องขอย้ำเลยว่า อาร์ต้อง อี หนึ่งนะครับ ก็คือจะเป็นทีมของ อาร์ จี อาร์ วงเล็บ อี หนึ่ง ซันเดย์โรบินแล้วก็แล้วก็ Dan Heng นะผมนะครับ สำหรับตัวทีมทางเลือกนะผมที่เอาไปเล่นกับตัว Dan Heng ได้ ซึ่งโดยรวมแล้วเนี่ย Dan Heng มันสามารถไปได้เก็บทุกทีมนะผมครับยกเว้นทีมที่เป็นทีมข้าวอ่ะครับต่อไปไปพูดในส่วนของอ่า ระหว่าง แอล ซี กับในส่วนของ อีรอนอันไหนคุ้มค่ากว่ากันนะผมนะครับ ในส่วนนี้ผมต้องพูดตามตามตรงเลยครับว่าผมอาจจะไม่สามารถจะให้คำตอบเรื่องนี้ได้ค่อนข้าง ชัดเจนเท่าไหร่ ดังนั้นผมเลยจะขึ้นข้อดีมาให้ทั้งในส่วนของ แอล ซี กับในส่วนของ อี หนึ่ง ให้แล้วกันนะผมครับว่ามันต่างแค่ไหน ผมขอพูดในส่วนของ แอล ซี ก่อน ข้อดีของ แอล ซี ก็คืออะไร มันจะเหมาะสำหรับต้องการให้ทีมนะผมครับยืนไหว แล้วก็ต้องการความปลอดภัยแล้วก็ เหมาะกับคนที่เล่น Duo ดี เอส นะผมก็คือเล่นแบบสองเล่นแบบตัว damage สองตัวนะครับ ส่วนอีกอันนึงจะเป็นส่วนของข้อดีส่วนของ อี หนึ่ง นะครับสำหรับ อี หนึ่ง จะเหมาะสำหรับ คนที่ต้องการตัวให้ตัวละคร main ดี พี เอส ของเรานั้นทำ damage ได้มากขึ้นสูงสูงทำ damage ได้สูงสูงสูงแล้วก็ หรือเป็นทีมที่ต้องการใช้แต้มเยอะๆในการ เล่นนะผมนะครับ ก็จะเหมาะกับ อี หนึ่ง มากกว่านะครับ สำหรับใครที่มีงบเยอะจริงๆเนี่ยหรืออวยในระดับหนึ่งเลยก็คือ จะไปที่ อี สอง เลยก็ได้นะผมนะครับได้เช่นกัน แต่ถ้าเป็นสายฟรีก็ อี ศูนย์ เพียงพอแล้วครับ ไม่ต้องไปหาเพิ่มอะไรใดๆนะครับสำหรับตัวของ Dan Heng นะผมนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนด้วยสำหรับการรับชมจนจนจบนะครับผมนะครับ งั้นก็ สำหรับคลิปนี้ผมยังไงก็ถ้ามีอะไรที่ขาดตกบกพร่องอะไรไปเรื่องข้อมูลอะไรไปก็สามารถเพิ่มเติมในคอมเมนต์ได้เลยนะผมนะครับหรืออาจจะมีข้อมูลผิดพลาดอะไรต้องขออภัยมาที่นี้ด้วยนะผมนะครับ สำหรับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนอีกครั้งเช่นกันนะผมยังไงก็ขอตัว ลาไปก่อนแล้วกันนะผมครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะผมนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมกันด้วยนะครับบ๊ายบายครับผมขอบคุณครับ
それ以上